ก็จบไปแล้วนะครับช่วงเช้าครับใน format ของ foursome ครับไหนโปรแอคลองรายงานผลนิดนึงครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ผลตอนนี้นะครับผมฝั่ง Celebrity นะครับผมนำอยู่ สอง ครึ่งนะครับ ส่วน YouTuber เราเนี่ย ตามอยู่ หนึ่ง ครึ่งนะครับผม ซึ่งรอบเช้าเนี่ยสนุกมากครับโปรชาน ส่วนรอบบ่ายเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเราอะจะต้องไปดูกัปตันทีมของแต่ละฝั่งเขาจะวางแผนยังไงครับ
เราพูดง่ายๆคือเราจะต้องไปแอบฟังดูว่ากลยุทธ์ของทางทีมที่ตามอยู่อย่างกัปตันโกบอยเนี่ย
ใช่
ไหมที่ตามอยู่ตอนนี้หนึ่งคะแนนถูกไหมจะแก้เกมอย่างไรนะครับเพื่อพลิกให้ในช่วงบ่ายเนี่ยซึ่งเป็น format แบบเบสบอลหรือ four ball เนี่ยนะฮะให้ทีม YouTuber นั้นกลับมาชนะได้
ครับผม
รอบหลังการตีเก้าหลุมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเลือกลูกที่ดีที่สุด ต่างคนต่างตีเลยใช่ไหมครับ
ต่างคนต่างตีครับ
ต่างคนต่างตี
ครับลูกใครลูกมัน
อ๋อไม่ได้บอกว่า
กาโม่คุณไปเจอเปอร์เดือดนะ
โม่กับใครนะ
กับเปอร์เดือด
โม่กับใคร
กับเปอร์กับกับกับพี่ก๊อฟ
ไป อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
ปัญหาคือถ้าเอาเอาเมาส์อ่ะ
หรือพี่ไก่เพราะว่าพี่ปาย
เออพี่ไก่ไปไปคู่ปลายแล้วไปไปไปเล่นไอ้นู่นได้ไอ้นี่ได้แต่หนึ่ง
พี่ไก่คู่ปายแล้วไปเอาบอล
ไปเอาบอล
ไปเอาบอลเทดีกว่า
แล้วเมาส์เนี่ยเมาส์เนี่ยขึ้นมา
คู่พี่หนุ่ม
คู่คู่พี่หนุ่ม
ได้สู้กับตั้งใจ
ว่าพี่หนุ่มออกเบอร์ดี้ หนูออกพาก็เอา
เอาสกอร์พี่หนุ่มแต่ต่างคนต่าง
ไว้มาตั้งนี้ก็ได้เนาะ
ไม่ไม่ได้
มันไม่เคาะกัน
คุยกับเขาเยอะๆใช่ใช่เขาจะมีสมาธิชิบหายเลยพี่โอมเขาจะแบบ
ชวนคุย
คุยกับเขาเยอะๆ
แล้วชวนคุยเขาด่าไหมเขาอารมณ์ดีไหม
ไม่ไหวเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวเขาต่อยเอง
เริ่มมีความเบื่อหน่ายกับการจัดของเขาเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงเขาจัดไม่เสร็จสักที คือเราอยากออกไปตีกอล์ฟแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมไปแซว
ครับ
ต้องเอาหัวหน้ามามาคุย
ปิดตาเลยแล้วผมจะส่งเดินออกไปเลย
ประกบคู่ไปเลยไหมครับ
ให้เขาออกไปก่อนเลยสองคนผมไม่เห็นเลยผมเดินออกไปสองคน ถ้าพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วโทรมาเลยกวักมือเลยเดี๋ยวผมเดินออกไปเลย
เที่ยงครึ่ง อีกหกนาทีเปิดปุ๊บประกบคู่เดินออกไป
ใช่เดินคุณเดินออกไปก่อนยืนหน้าห้องเลยสองคน ตื่นเต้นมากนะครับออกมานี่ไม่รู้จะเจอใครนะครับเป็นการเสี่ยงดวงแล้วก็วัดดวงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นแต่เช้าแล้วค่ะ
แล้วคราวนี้ต้องตีบอลตัวเองแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรอ่ะพี่แท่งคอยคุม
<laughs> เหรอ โอ้โห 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 ไปนู่นไปนู่นเลย ไปนู่นเลย
จะเจอพี่แท่งนะกับน้องชามอีก
อ่า
เปลี่ยนคู่เปลี่ยนอะไรแล้ว
ครับ
คู่เดิม คู่เดิมเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คู่เดิมเลย
ครับ
ได้เจอลูกพี่แล้ว เดาถูกด้วยเดาถูกด้วย เดาถูกด้วยเออ
มันแน่ รอดูเลย
เพราะว่านี่คือแข็งแข็งที่สุดละ ของทีมนี้และเราอยากเจอด้วยเพราะว่าเรามามอบเลยล่ะ เรามามอบแต้มให้พี่โอม
เอายังไงอ่ะผมผมแล้วแต่ คุณคิดว่ายังไงอ่ะ
ผมว่ามันก็ตามกติกาเออก็ request กันมาแล้วมันมันมันจบอย่างนี้กติกามันเปลี่ยนเราก็ต้องเริ่มกติกาใหม่
คุณเนี่ย
มันจะเปลี่ยนหมด
คุณนี่มันโหดร้าย
แต่รอบนี้กะว่าจะเอาคืนสัก ครึ่งหนึ่งหรือแต้มหนึ่งก็ยังดี หรือไม่ก็ซ้ำไปเลย จบกันไปเลย เจอ เจอเจ้าเก่า
เจอ
ไม่แพ้ก็ชนะ
โปหม่องเป็นไงโปหม่อง
โปหม่องอ๋ออันนี้อันนี้กันแดดหรือว่าธนาคาร
โปหม่อง หม่องกระโจ้เพียว
โอ้โห ซ้ายอีกแล้ว
สวยครับพี่ดู
ยินไม่อยู่ ขอบคุณค่ะ
สวยครับพี่หนุ่ม
เฮ้ย
ลง
โอ้โห เตรียม อ้าว อ้าวจบเลยครับจบเลยนะโมโหโมโหฮะนี่เป็นอาการโมโหของนักกอล์ฟ ลายเลยไม่ต้องดูโอเคเก็บเลยเพื่อนเลย เย้ โอ้ย สบายจังเลย
วันนี้หลุม หลุมรอบสองเป็นคนที่สิบรอบบ่ายนะครับก็ จับคู่เชนกันใหม่ผมมาคู่น้องปายนะครับ แล้วก็คุณเปอร์กับคุณปาล์ม เนื่องจากว่าคุณบอยพิษณุขี้แตกไส้เส้ยพังหมด <laughs> ในชีวิตตีกอล์ฟกับปายกูโอเคแล้วคือ
Happy happy แล้ว
happy แล้ว
พอพากันก็กอดกันทีนึง
เออ
เบอร์ดี้กันก็กอดกันทีนึง
ก็กอดกันทีนึงเออดีแหละ
double ก็กอดปลอบใจกันทีนึง
เอ อ
ย้ายคู่ได้ไหม
ปายก็มาขอ หลุมแรกมันโหดปาล์ม
ปาล์มแม่งโหดไป
ปาล์มโหดไปสกินแตกด้วยกูอับอายที่กัปตันทีมเนี่ย
เยี่ยม เหมือนน้ำหนักดีเลยกาโม่ โอ้โหลงไปเลย โอเคครับ ลงไปเลยกาโม่ ลงไปเลยโอ้โหสุดยอดน้อง สุดยอดน้อง โหด สวยพี่ก๊อฟ สุดยอดครับพี่
รอบนี้ทีมละกี่คน ผมคนเดียว อ๋อคนเดียว เยี่ยมเยี่ยม ไม่พอ
ไอ้จ้า ยอดลูกพี่ โอ้โหกาโม่
อกหักแล้ว
โอ้ซ้ายเลยครับ อุ้ย
โอเคแล้วครับ สุดยอดแล้ว
ให้เบาไว้นิดนึงแหยง ผมมันแหยง แล้วมันตัดลง ถ้าให้ผมมาชาม ได้แต้ม น่าจะได้มาหนึ่งแต้มเต็มๆควร ถ้าวันนี้ได้สักสามกวนก่อนนะแล้วไปแพ้ศักดิ์สิทธิ์ ก็แม่งสแควร์นะ ไปลุ้นเอาว่า หลุมโอม ถ้าหลุมได้ชนะวันนี้ก็บอยยันให้ได้เนี่ย ก็ถือว่าโอเค
เยี่ยม โบกี้
หนึ่ง on สามค่ะ มันเป็นกีฬาที่ challenge คือมันแข่งกับตัวเอง มัน challenge ตรงที่ว่าตอนแรกหนูตีไม่ได้เลยหนูเริ่มจากตีไม่ได้เลย แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนมองเห็นความใฝ่ฝันแบบมันไกลมากที่จะเริ่มโหถ้าเราหนูตีครั้งแรกอะพาห้าออกสิบสองสิบสามทั้งสนามหนูพูดได้เลยว่าหนูคุ้มที่สุดประมาณคะแนนประมาณร้อยห้าสิบอะถ้าหารเฉลี่ยต่อหลุมหนูคุ้มแน่นอน แล้วเวลาหนูเห็นคนอื่นเขาตีกันโหเก้าสิบนี่ก็ยากแล้วกว่าจะถึงตรงนั้นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
แค่ผู้หญิงนี่แบบ ผู้หญิงนี่ด้วยระยะด้วยอะไรประมาณแบบร้อยนี่ก็ยากแล้วอะสำหรับหนูอะ
ครับ
ก็รู้สึกว่าเออมัน challenge ดี
เฮ้ยยันได้เว้ย
แก้ไขกันไป
เบอร์ดี้แล้ว
ยังไม่ทันยังไม่ทันถึงหลุมเลยคุณเป็นเควินนาปะเนี่ย
เข้าลายมันเข้า คุยหน่อย
สวย โอ้
แคดดี้บูลลี่โกบอยนะครับเมื่อกี้คุณปายเขา approach มาผมกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ ผมได้ยินเสียงผมก็รู้สึกเสียงมันดี แล้วก็ผมก็พูดสวยไว้ก่อนนะครับเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ
แต่ไม่รู้ลูกอยู่ไหน
แต่ลูกไม่รู้อยู่ไหนแคดดี้ก็บอกโกบอยแม่งแบบปากดีอะไรเงี้ย
อยู่เป็น
อยู่เป็น กูอับอายที่กัปตันทีมเนี่ย